ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ทดลองนะครับขยายเชื้อ บิวเวอเรียนะครับ เพื่อเอาไว้ กำจัดแมลงนะครับศัตรูพืชนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเมื่อเช้าผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ การทำ น้ำหมักนะครับ ที่ใช้กำจัดแมลงเหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็จะมาขยายเชื้อบิวเวอร์เรีย นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อรา ที่เอาไว้ใช้กำจัด พวกแมลงเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ควบคู่กันไปนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเห็นตามนี้เลยนะครับ อันนี้ เป็นขวดหัวเชื้อนะครับ อันนี้นะครับ หัวเชื้อแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าเชื้อยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า พอดีกะจะไปซื้อนะครับ แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ขยายไว้นะครับ แต่ว่าจะมีตัวเก่าอยู่ นะครับ ที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็เลยลองมาขยายดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ พี่ เขาให้มาฟรีนะครับ ผมก็เลยจะมาลองขยายดูนะครับ ผม ใช้นะครับข้าวนะครับ นี่ข้าวหุงนะครับ เอามาหุงนะครับ ใส่น้ำไม่เยอะนะครับ ใส่น้ำแค่พอดีข้าวเลยนะครับ หุงเสร็จก็ตักใส่ถุงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ หัวเชื้อนะครับ หยอดลงไปในถุงข้าวนี้นะครับ ทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าคือ ผมจะทำในห้องปิดนะครับ ห้องที่ไม่มีลมผ่านนะครับ เพราะว่าเชื้อรานะครับ ในอากาศนะครับ ก็มีเยอะนะครับ เราไม่รู้ว่า จะปนเปื้อนกับ ข้าว หรือว่าในขั้นตอนที่เรา หยอดเชื้อลงหรือเปล่านะครับ ก็เลย เนี่ยครับมี น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ในที่นี้ผมใช้ เป็น เดตตอนะครับ เดตตอฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็มีจุดเทียนด้วยจุดไฟนะครับ ไม่มีตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ ก็อาจจะไม่ถูกหลักนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมลองทำ เชื้อไตรโคเดอร์มาดูแล้วครับ ก็ลองขยายดูนะครับ ก็ได้ผลนะครับ ไม่มีการปนเปื้อนนะครับ ก็ ใช้ตามที่เรามีนะครับ วิธีการขยายเชื้อนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แค่หุงข้าว แล้วก็ตักใส่ ถุงแบบนี้นะครับ สัก 2-3 ทัพพีนะครับ แล้วก็หยอดเชื้อลงไปนะครับ เพียงแต่ว่า ขั้นตอนที่เราทำนะครับ ก็ อยากให้ สะอาดนิดนึงนะครับทำในห้องปิดนะครับ ไม่มีลมผ่านนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย เดตตอลนะครับ เวลาที่เราจะทำก็ฉีดพ่นนะครับ รอบๆนะครับ เช็ดตรงโต๊ะนะครับ บริเวณโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ที่เราจะหยิบจับมาใช้นะครับ แล้วก็ เช็ด ตามมือนะครับ ถึงข้อศอกไปเลยนะครับ ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ ลูบให้ถึงข้อศอกไปเลยนะครับ เพื่อให้เชื้อข้างนอกนะครับ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เราไม่ต้องการนะครับ ตายนะครับฆ่าในการป้องกันไปในตัวนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมทำนะครับ เพราะว่า ทำคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะ พูดเพื่อบางทีนะครับ เชื้อโรคนะครับ เชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันอาจจะ ปะปนเข้าไปเวลาที่เราทำงานนะครับ ก็พยายามที่จะ ให้ สะอาดที่สุดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า เชื้อจะ ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าจะเจริญได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ